สวัสดีครับผมอยู่กับ Enjoy Jeffy นะครับผม วันนี้ มารีวิวไข่กันต่อครับผมมา <laughs> เนื่องจากรอบที่แล้วเราทำไปแล้วนะ รอบนี้ทางร้านบอกว่า เฮ้ยพี่ มีอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ลองหรือเปล่าแน่ทางร้านจัดมาให้เรานะผมนี่ครับ อ่า หนึ่งแผงเหมือนเดิมเต็มเต็มครับผม อันนี้เป็นของไดโนเสาร์ครับนี่ นี่นี่ ไข่สุ่มไดโนเสาร์แกะเลยแกะเลยแกะเลยเออ เดี๋ยวเราเริ่มบรรเลงกันเลยดีกว่าอ่า เฮ้ย สีชมพูมันมีอันเดียวอะน่ากลัวจะแลนะผม เหมือนเดิมครับ อืมเฮ้ยก็เหมือนเหมือนรอบที่แล้วนะสไตล์การแกะนะ อืออ๋อนี่ครับผม มีช้อนเหมือนกันเลย ช้อนรูปร่างหน้าตาเดียวกันเลยเดี๋ยวผมจำได้ นี่มีรถมาว่ะเฮ้ยรอบนี้ได้รถ เย้แต่งล้อมาให้ด้วยล้อแดงเลยนะ นี่ครับผมหนึ่งใบไปแล้ว แล้ว เอ้ย อันนี้ของกิน อันนี้ของเล่นนี่ดูดิ ได้แล้ววะได้แล้ววะ ชุบโอ้ย ยังคงเป็นอะไรอะรถเหรอ เป็นรถว่าเหมือนกับว่าแบบรถสังหารนะวิ่งคอยวิ่งชนนะ ไดโนเสาร์นี่แม่ง มีแต่ของเล่นโหดๆมาโอ้โห สมชื่อไดโนเสาร์หน่อยช็อกโกแลตต่อเลย โอ้โหยัดแค่ ยัดแค่ <laughs> ยัดแค่ ไม่ได้เห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นานแล้วนะโอ้โหตั้งแต่ตอนอยู่มอต้นนะโอ้โหยัดแค่ ไม่ได้เห็นนานแล้วผมว่าของเลยแหม เราก็รู้อยู่ว่าสีชมพูกับสีเขียวมันมี สีเดียวเออในแพ็คเนี่ยน่าจะเป็นแรสุด ขนม ต่อเลยอืมโอ้เฮ้ยเหมือนรอบที่แล้วเลยผมจำได้ ชุดที่แล้วเนี่ยได้แบบนี้เลยเนี่ยชุดที่แล้วเนี่ยได้แบบนี้เลย เหมือนกันเลยเหมือนเหมือนกันเลย ไป สเปรย์สเปรย์ อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้โหไว้ฝึกเป่าลมแน่เลยว่ะดูท่าแล้วฝึกเป่าลมแน่ๆ แบบใครหายใจไม่คล่องเนี่ยฝึกเป่าลมอืมพุทสเปรย์ อืม โอ้ย ไม่ซ้ำนะ คนละสีด้วยเป็นไงคนละรูปทรงกันด้วยนะคนละรูปทรงกันด้วยนะนี่นี่ไม่ซ้ำนะเนี่ย เป็นไงเป็นไง เจ้า อืม อย่ารอช้าไปกันต่ออย่ารอช้าไปกันต่อไปกันต่อ อือหือรถ เหมือนรอบที่แล้วอะน่าจะคนละทรงนะรอบที่แล้วน่าจะเป็นอีกแนวนึงหรืออันเดียวกันวะ เออใครมีอะไรอยากให้เราสุ่มเนี่ยติดต่อมาดิ อยากลองสุ่ม อะไรวะเนี่ยผึ้งเหรอวะ เฮ้ย อันนี้เสียงดี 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 โอ้โห เป็นไง ม้าน้ำตะมุตะมิจริงๆเลย เชื่อไหม ยังไม่เจอไดโนเสาร์สักอันนึง <laughs> แล้วจะเอารูปไดโนเสาร์มาขึ้นทำไมเนี่ย เราก็นึกว่าจะได้ไดโนเสาร์ เอาล่ะครับผม ใบสุดท้ายที่เป็นใบสีชมพูที่มีสีเดียวในแพ็คนะ ผมเก็บเอาไว้ท้ายสุดเลยนี่ สีชมพู ตัวอะไรวะ อ้าวผิดด้าน <laughs> สีชมพู ขนมไปไอ้รอบนี้พูดถูก <laughs> พุทธเฮดทราบพุทธเฮดทราบนี่เป็นไง แลสุดครับ เป็นไงสีชมพูอันเดียวแลสุด เป็นลูกบอลครับผม เป็นลูกบอล โอ้ ดังที่สุดตั้งแต่ที่ผมได้เป่ามาครับผม ดังที่สุด แบบกล่องที่แล้วก็มีนะ แต่ไม่ดังเท่าเซตนี้นะครับผมในไม่ดังเท่าเซตนี้เซตไดโนเสาร์นะครับผม ก็ถ้าใครอยากให้เราไปรีวิวหรือทำอะไรกันต่อเนี่ย คอมเมนต์เข้ามา แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม ต้องขอบคุณทางร้านด้วยนะครับ